มาดูพริก ทำไมต้นถึงเหลือง เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเยอะ พืช ที่ได้น้ำฝนเยอะๆก็จะแช่ราก ทำให้ อาจเกิดอาการราก เน่าได้ หรือบางครั้งก็ จากที่น้ำฝนนั้นมีความเป็นกรด ทำให้เชื้อรา ใต้ดินเกิดได้ ถึงแม้ว่าจะมีดอกมีผล วิธีจัดการก็ ทำได้ครับโดยไม่ต้องใช้สารเคมี ด้วยการ ใช้น้ำขี้เถ้า จากเตาถ่าน เรานำขี้เถ้าที่เคยทำไว้ในคลิป ก่อนๆนี้ เราก็นำขี้เถ้ามาละลายน้ำทิ้งไว้สัก คืนหนึ่ง หรือสัก 2-3 ชั่วโมงเอาน้ำ มาราดรด พ่น หรือไม่ก็ใช้ขี้เถ้าโรย โดยไม่ต้องแช่น้ำใช้ผงขี้เถ้าจากเตาถ่าน มาโรยรอบๆโคนต้น ก็จะทำให้อาการ ดีขึ้นได้ อย่างเช่นต้นนี้ครับ นี่ก็ได้มาโรยไว้ ปลูกได้ไม่นาน แปลงนี้ก็เริ่มจะเพิ่งปลูก สักพักหนึ่ง ดอกผลก็เริ่มมีแล้ว นี่ครับ ใช้น้ำหมักขี้เถ้าเทียบกันดู ต้นกะเพราก็ขึ้นมาเยอะ เพราะได้ฝน ที่โรยเม็ดไว้ก็ขึ้นเต็มไปหมดแม้แต่มะละกอ เมื่อใช้ น้ำหมักขี้เถ้าก็ช่วยได้ครับทำให้ปรับสภาพ ดินที่ว่าเป็นกรดกลายเป็น กลางคือมีค่าระหว่าง pH ระหว่าง 6.5 6 ถึง 6.5 ก็จะพอดีครับซึ่งพืช จะเจริญเติบโตได้ดี แม้แต่สัตว์น้ำยังต้องการ pH น้ำที่วัดค่าได้ประมาณ 6 ถึง 7 ค่า pH ก็จะเป็น น้ำที่มีแพลงก์ตอน ทำให้ ปลาหรือสัตว์น้ำอยู่ได้พืชก็เหมือนกัน ก็ต้องใช้ ค่าที่เป็นกลางถ้าเป็นกรด เชื้อโรค ที่ไม่ดี ก็จะทำลายต้นพืช ทำให้ราก มีปัญหา และตายได้ นี่ครับ จากเหลืองๆเราก็มาใช้ ขี้เถ้าน้ำหมักขี้เถ้ามาฉีดพ่น ก็จะดีขึ้น เป็นเหมือนกันหมดครับถ้าช่วงฝนตกติดต่อ พืชผักทุกชนิด นอกเหนือจากเพลี้ยแมลง ก็จะถูก ความเป็นกรด ของน้ำฝน ทำให้พืชต่างๆเหลืองใบเหลืองได้ แล้วก็แก้ง่ายๆครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม คลิปการดูแล พืชผักเช่นพริกกะเพรา ไม่ให้ใบเหลืองจาก ของใช้จากเราจากครัวเรือนคือ ขี้เถ้า ใช้เป็น น้ำหมักขี้เถ้ามาราดรถ ก็จะดีขึ้นครับ ขอบคุณครับ